วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ทุกคนต้องพร้อมรักเป็นศักดิ์ศรี ให้รุ่งเรืองชื่อเด่นเป็นผลดี เทิดเกียรติเทิดศรีที่ยาวไกล เราภูมิใจในสายเลือดเขียวขาว เป็นเรื่องราววัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์อันแสนไกล คือแรงใจด้วยแรงกายที่เฝ้านำ
How to สมัครเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ต้องทำอย่างไรบ้าง ผู้สนใจสามารถสมัครได้ผ่านทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งดังนี้ 1. สมัครด้วยตนเอง ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2564 ณ ฝ่ายวิชาการ อาคาร 1 ชั้น 2 วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ในวันและเวลาราชการ 2. สมัครทางไปรษณีย์ ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2564 ส่งใบสมัครพร้อมหลักฐานมาที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ถนนโพพยาท่าเรือ ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง รหัสไปรษณีย์ 14000 3. สมัครออนไลน์ ระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2564 โดยให้ผู้สมัครทำการสแกน QR Code และกรอกข้อมูล หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองได้เลยค่ะ